ทีนี้ก็มาถึงคำว่าโกสละ เป็นภาษาไทยก็ว่าโกศล ตามตัวหนังสือแปลว่าผู้ฉลาดหรือผู้มีกุศล เป็นคำใช้ทั่วไป คำว่าฉลาดนี่ฉลาดที่ประกอบด้วยธรรมหรือบริสุทธิ์ แจกความฉลาดออกเป็น สามอย่าง อายะโกศลฉลาดในทางความเจริญ อปายะโกศลฉลาดในทางความเสื่อม อุปายะโกศลฉลาดใน วิธีการ หรืออุบาย สำหรับจะบรรลุไอ้สิ่งที่ ตนจะต้องทำ แต่ถ้ารวมความกันแล้ว มันก็เข้าเป็นเดียวกันได้ คือฉลาดในทางของความเจริญ ฉลาดในอบายหรือความชั่วก็เพื่อจะเว้นมันเสีย ฉลาดใน ปายะคือความเจริญมันก็ตรงตัวอยู่แล้ว นี่ฉลาดในอุบายคือเคล็ดลับหรือวิธีการต่างๆที่จะสำเร็จ มันก็เพื่อความเจริญอีกนั่นเอง นั้นโกศลในที่นี้ก็คือฉลาด ในทางของความเจริญ แม้ว่าจะแยกเป็น ปายะ เป็นอปายะ เป็นอุปายะก็ตามที นี่เรามันมีกิเลสครอบงำอยู่ ความฉลาดของเราก็ไม่ไปในทาง ที่เรียกว่าบริสุทธิ์ เมื่อเป็นฉลาดในทางเชโก คือไปตามความต้องการของกิเลส นี่ขออย่าให้เรื่องนี้เป็นเพียงคำพูด หรือพูดกันแล้วก็แล้วไป ขอให้เป็นเรื่องที่เอาไปคิดไปตรอง ไปสอบสวนทบทวนตนเองอยู่เสมอ เพราะเรามีกันแต่ฉลาดเชโก ไม่มีฉลาดโกศละหรือโกวิทะหรือที่เป็นความฉลาดอันสูงสุด และบริสุทธิ์และมีหลักเกณฑ์อย่าง ครบถ้วน